สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการล็อก frame rate ในเกมนะฮะ ขั้นตอนแรก ก็เปิดตัวนี้ก่อนเลยนะฮะ MSI Afterburner นะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมสำหรับโชว์ frame rate นะฮะ หรือว่าจะปรับแต่งให้โชว์อย่างอื่นก็ได้ เช่น อุณหภูมิของการ์ดจอของ CPU การใช้งานของการ์ดจอ CPU หรือว่า RAM นะฮะ หรือว่าการกินไฟก็ตั้งค่าได้ในนี้เลยนะฮะ แต่ตอนนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการล็อก frame rate ภายในเกมนะครับ นี่ฮะ ขั้นตอนแรกมาหน้าข้างหน้าแบบนี้นะ ข้างนอกแบบนี้ คลิกขวาครับมา NVIDIA Control Panel นะครับ แล้วก็นี่ฮะ จอของผมใช้เป็นความละเอียด Full HD นะฮะ 240 เฮิรตซ์ แล้วก็ขึ้นมาปรับตรงนี้ฮะ เนี่ยหัวข้อที่ 2 พอดีผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ ต้องขออภัย เดี๋ยวเอาใหม่นะ เดี๋ยวคืนค่าใหม่หมดเลย นี่นะฮะ นี่นะครับ หัวข้อนี้นะฮะ เห็นกันหรือเปล่า นี่มันไม่ค่อยชัดเลยอะนี่นะครับ ถ้าเกิดจะเปิดใช้งานก็กดเข้ามาเนี่ย กด on อยากให้มันล็อกที่เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะฮะ เนี่ยตัวเลข ผมอยากให้มันล็อกที่ 60 นะฮะ ก็กด 60 แล้วก็โอเค แล้วก็กด Apply นะฮะ เดี๋ยวจะมาเทสให้ดู คราวนี้เข้าเกมสักเกมหนึ่ง อย่างเช่นเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะล็อกที่ 60 หรือเปล่า นี่ครับ ล็อกที่ 60 ไม่รู้เห็นชัดกันหรือเปล่านะ พอดีดูผ่านกล้องมือถือมันไม่ค่อยชัดอะ เนี่ยล็อกที่ 60 นะครับ นะครับ โปรแกรม MSI Afterburner ผมก็ตั้งค่าประมาณนี้ ซึ่งไปปรับตั้งค่าได้นะฮะ มีวิธีสอนอยู่ใน YouTube ก็ลองหากันดู งั้นเดี๋ยวลองไปปิดนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองปิดการล็อกเฟรมเรทให้ดู ว่าตกลงความแตกต่างมันแตกต่างกันไหม เมื่อกี้ผมลองอยู่ที่ 60 นะ คราวนี้กลับไปเป็น off นะ ไม่ใช่ เป็น off แล้วนะฮะ คราวนี้จะไปดูกันเกมเดียวกันเมื่อกี้ เฟรมพุ่งขึ้นแล้วนะฮะ 200 กว่า ตอนนี้เฟรมก็พุ่งขึ้นมาจาก 60 เมื่อกี้กลายเป็น 90 แล้วนะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการที่อยากจะล็อก frame rate เท่าไหร่ก็ลองดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ